คำศัพท์ง่ายๆนะครับที่เราควรรู้ถ้าเราคิดจะโลกเข้ามาโลกของ DeFi GameFi หรือ เอ็น เอฟ ที ต่างๆ นี่ผมก็จะมาสรุปให้ฟัง สัก ไม่กี่คำให้เวลาที่เราอ่านเวลาที่เราฟังเวลาที่เราคุยกับคนในวงการสามารถที่จะเข้าใจกันได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับเพราะว่าผมจะนำเรื่องการเงินดีๆแบบนี้นะครับที่ คุยในภาษาง่ายๆเพื่อนคุยให้เพื่อนฟังพี่คุยให้น้องฟัง เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ฟังในภาษาการเงินที่ง่ายๆนั่นเองนะครับเพราะว่าการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็มีศัพท์ที่บางครั้งเนี่ยบางคนนี่หลายคนนี่สนใจเดี๋ยวนี้คนพูดถึง Crypto Crypto อย่างเยอะมาก Bitcoin คืออะไรนะครับทำไมคนพูดกันถึงเยอะมาก เอ๊ะแล้ว Bitcoin เอาไปสร้างรายได้ใน DeFi อ่ะงงไปกันใหญ่คืออะไรนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังสรุปให้ฟังศัพท์ง่ายๆนะครับไม่กี่ตัวนะครับตัวแรกเลยก็คือ DeFi DeFi ก็คือ Decentralized Finance นะครับก็คือเป็นอ่า Finance หรือ กลุ่มการเงินที่ไม่มีตัวกลางไม่มีศูนย์กลางนั่นเองถ้าเป็นยังไงลองย้อนไปดูคลิปของผมได้ครับผมเคยพูดเรื่อง DeFi ไว้ว่าเป็นลักษณะที่เป็นการเงินที่ไร้ศูนย์กลางแต่ละคนเข้าไปในโลกที่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ ดำเนินการกันเองช่วยตัวเองโดยผ่าน ตัวตัวหนึ่งที่ว่า Smart Contract ก็คือเป็นสัญญาที่เป็นการคุยกันถ้าคุณต้องการจะแลกเปลี่ยนเงินคุณจะต้องทำแบบนี้คุณส่งเงินเข้าไปคุณเสียดอกเท่าไหร่ถ้าคุณต้องการจะกู้เงินคุณเอาเงินไปคุณต้องมีเงินมาค้ำเท่าไหร่เสียดอกเท่าไหร่ นะครับตัวแรกตัวที่สองนะครับก็คือตัวที่ชื่อว่า TVL หรือ Total Value Lock นะครับอันนี้ก็คืออารมณ์เป็นเหมือนกับว่า ในโลกของ DeFi อ่ะมันก็จะมีแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะครับก็คือเป็นเป็นที่ที่เราไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเงิน นะครับหรือไปทำ staking ไปทำ liquid provider ต่างๆไปทำอะไรก็แล้วแต่ในในในส่วนนั้นซึ่งก็จะมีคนเอาเงินไปวางไว้นะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องบ้างนะครับ ให้อยู่ในแพลตฟอร์มนั้น ถ้าเกิดยิ่งแพลตฟอร์มไหนมีเงินที่มาล็อกไว้หรือ value lock ไว้เยอะนี่ก็จะดี นั่นคือแสดงถึงว่ามีแพลตฟอร์มนั้นมีความน่าเชื่อถือมีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็คือ TVL ตัวที่สองก็คือ collateral collateral คืออะไรก็คือการที่การที่เรานำสินทรัพย์นะครับไปค้ำประกันตัวเงินกู้ที่เกิดขึ้นสมมติว่าเราต้องการจะไปกู้เงินนะครับเราก็จำเป็นที่หรือการสร้างสินทรัพย์ใหม่ก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมีเงินตัวหนึ่งไปค้ำประกันไว้ หรือถ้าเป็นเทียบกับเมื่อก่อนก่อนที่เราจะพิมพ์แบงก์มาได้นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีทองคำนะครับหรือมีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเองนะครับเข้าไปทำการล็อกไว้ นะครับว่าจะพิมพ์แบงก์กี่พันล้านเหรียญก็ต้องมีทองคำมูลค่าเท่าไหร่ ให้ชัดเจนไม่งั้น แบงก์ที่พิมพ์มาก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าโลกของ DeFi ก็จะใช้เงินที่ชื่อว่าเป็นเงินสกุล Crypto เคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็น Ethereum Bitcoin ต่างๆที่สามารถที่จะเอามาทำการค้ำไว้หรือว่ามิ้นในการสร้างสินทรัพย์อื่นได้นั่นเองอันที่สามก็คือ DAO นะครับหรือ Decentralized Autonomous Organization นะครับ ก็คือเป็นองค์กรที่สร้างขึ้นมาโดยไม่มีตัวกลางไม่มีศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ใช้ Smart Contract เป็นตัวขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ ตัวที่ ห้า นะครับ ตัวที่ ห้า DApp DApp ก็คือ Decentralized Application ก็คือง่ายๆ คือแอปพลิเคชันที่เอาไปใช้ใน Decentralized Finance นั่นเอง ถ้าเกิดเปรียบเทียบเหมือนเราเวลาเราใช้ mobile app เราเวลาเราต้องการจะไปทำธุรกรรมบนมือถือกับธนาคารนี้เราก็ต้องลง mobile application ของแต่ละธนาคาร DApp ก็คือคล้ายๆกันก็คือการที่เราจะไปให้ติดต่อกับภายในภายในของ chain นั้น หรือติดต่อของ Finance เอ่อ Decentralized Finance นั้นเราต้องมีแอปตัวหนึ่งชื่อว่า DApp ซึ่งก็อารมณ์ก็คือเหมือนกับการที่ใช้ Smart Contract ในการเขียนนั่นเองนะครับเวลาเราพูดว่า DApp DApp เปิด DApp ขึ้นมานะครับ DApp Meta MetaMask DApp ต่างๆ ก็คืออารมณ์เป็นแอปที่ interface กับคนเข้าไปนั่นเองนะครับ GameFi นะ GameFi ก็คือเกมย่อเกมบวกกับ Finance GameFi คืออะไรคล้ายๆกับ DeFi แต่ GameFi เนี่ยก็คือการที่เขาไปเล่นเกมแล้วก็สามารถใช้สกุลเงินดิจิตอล Currency นะครับเข้าไปซื้อขายได้ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนเป็นรูปของ เอ็น เอฟ ที เช่น การที่เรามีตัวอวตารขึ้นมา การที่เราใส่รองเท้าในเกม รวมถึงการที่เราสามารถที่จะได้เงินจากการเล่นเกมนั้นหรือ Play to Earn นั้นได้นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเกมนี่แหละเพียงแต่ว่าไปอยู่ในโลกของ DeFi ซะนะครับ แล้วก็ใช้สกุลเงิน Cryptocurrency นะครับ Liquidity Pool ก็คือเป็น pool กลางนะครับ หรือเป็นส่วนกลางที่ให้คนเนี่ยเอาเงินเข้าไปวางนะครับ หรือเข้าไปกู้ เข้าไปแลกเปลี่ยน เข้าไปซื้อขายเหรียญนะครับ ก็จะเป็นก็ต้องมีเหมือนตลาดเหมือนเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวกลางนั่นเองเขาเรียกว่าเป็น liquidity pool เหมือนถ้าคุณต้องการอยากจะได้เหรียญ Bitcoin สิ่งที่คุณจะต้องไปหาคือคุณก็ต้องไปหาใน pool พวกนี้แหละ ว่าเขามี Bitcoin ให้คุณแลกหรือเปล่านะครับ กับตัวสุดท้าย liquidity provider ก็คือคนหรือ provider ที่เตรียม liquidity pool นี่แหละให้กับเราให้กับคนที่ต้องการใช้เงินใช้เหรียญแลกเหรียญ ซึ่งผู้ที่เอาเงินไปวางแล้วจะเป็นตัวเราเองเอาเงินไปวางก็จะได้ผลตอบแทนเป็นค่าธรรมเนียมค่าดอกเบี้ยที่เกิดจากการทำธุรกรรมใน pool นั้นๆนั่นเอง เช่นมีคนมาแลกเปลี่ยนสกุลเงิน เขาก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งคุณเนี่ยก็จะได้ค่าธรรมเนียมในส่วนตรงนั้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นศัพท์ในเรื่องในโลกของ DeFi ง่ายๆนะครับสั้นๆนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจในโลกของ DeFi ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการที่จะเชิญชวนการลงทุนแต่อย่างใด คุณจะต้องพิจารณาด้วยตัวเอง เพราะว่าแน่นอนพอพูดถึงโลกที่ไร้ความเสี่ยงอ่ะโทษทีครับไร้ตัวกลางความเสี่ยงมันก็ต้องมีมาอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณจะต้องพิจารณาเองคิดเองเลือกเองตัดใจเอง แล้วถ้าเกิดเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องหรือหาองค์กรใดองค์กรหนึ่งมารับผิดชอบได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้คนที่คุณรักนะครับ เจอกันผมคลิปหน้าครับนิษณาตกิจทองคำสวัสดีครับ